แม่จะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าลูกของคุณแม่ติดโควิด
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
แม่จะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าลูกของคุณแม่ติดโควิด เพราะว่าจริงๆนะตอนนี้เด็กๆไม่ว่าจะเป็นอายุแค่ไม่กี่วันบางคนแบบ10กว่าวันนะคะเฮ้ยตรวจเจอว่าแบบเป็นโควิดก็มีบางคน3เดือนก็เจอ8เดือนก็เจอนะคะ4เดือน6เดือน1ปีเจอนะคะแทบจะทุกช่วงอายุเลยนะคะตั้งแต่เด็กวัยรุ่นนะคะวัยทำงานผู้สูงอายุนะคะเจอหมดเลยนะคะเนาะในส่วนของ เนี่ยซีซั่นนี้เก็บดิฉันไปแล้วด้วยไม่รู้ปอดดิฉันนะตอนนี้เป็นยังไงแต่ว่าดิฉันไอบ่อยมากเลยนะคะช่วงที่ดิฉันหายไปดิฉันไปรักษาตัวมานะคะวัคซีนเต็มแขนนะคะแต่ว่าก็ติดนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ดีแล้วนะคะตอนนี้อาจจะมีไอบ้างเล็กน้อยนะคะกับขออภัยอ่ะคุณแม่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกเราติดโควิด คุณแม่หลายๆคนนะคะเนาะถามแม่โบเข้ามาในส่วนของตรงนี้แม่โบก็คือจะต้องบอกเลยว่าเด็กๆอะค่ะเวลาที่เขาติดเชื้อโควิดนะคะ เขาอะติดจากผู้เลี้ยงดูเป็นส่วนใหญ่เลยนะหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เองอะค่ะที่ออกไปทำงานนะคะหรือว่าออกไปด้านนอกนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่เองก็ไปรับเชื้อมาซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าณตอนนี้บางคนไม่มีอาการเลยนึกออกไหมคะและทีนี้พอมาอยู่กับลูกมาเลี้ยงดูลูกกอดหอมลูกนู่นนี่นั่นนะคะลูกก็เลยได้รับเชื้อมาและเด็กอะค่ะบางคนก็ไม่มีอาการเช่นเดียวกันคือดูไม่ออกเลยว่าแบบติดเชื้อนะคะเนาะจนแบบว่าเอ๊ะทำไมลูกรู้สึกแบบเหมือนแบบจะมีไข้ๆเอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนแบบจะมีไอมีน้ำมูกนะอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่ค่ะก็ไปซื้อที่ตรวจมาซึ่งที่ตรวจเองก็มีทั้งแบบแหย่จมูกนะคะกับตรวจน้ำลายแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเบบีเลยนะคะคุณแม่ก็จะแบบว่าใช้ที่ตรวจนะคะที่เป็นแบบตรวจจากทางน้ำลายนะคะก็ได้เช่นเดียวกันทีนี้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรก็คืออย่างที่บอกค่ะตรวจ ATK แล้วขึ้นว่า positive นะคะ positive ก็คืออ่านผลขึ้น2ขีดนะคะอันนั้นอะ ติดแล้วแม่อ่ะทีนี้ติดแล้วอย่างไรแม่ ติดแล้วอย่างไรก็คืออย่างที่บอกนะคะเมื่อเรานะคะเจอว่าไม่ว่าใครในบ้านเรานะคะติดเชื้อโควิดนะอันดับแรกคือเราจะต้องรีบแจ้งนะคะรีบแจ้งหน่วยงานนะคะที่ดูแลคุณแม่ไม่ว่าจะเป็น1330นะคะหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านก็ได้นะคะอย่างสมมุติว่าเป็นในกรณีของแม่โบเองนะตอนนี้คืออนามัยที่แม่โบทำงานหรือว่ารพสตที่แม่โบทำงานอยู่นะคะก็เจอแจกจบคนไข้ติดเชื้อโควิดอะค่ะแจ้งมาเลยแล้วก็เดินมารับยานะคะพิจารณาจ่ายยาแล้วก็กลับบ้านนะคะก็เข้าสู่ระบบเจอแจกจบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าในเขตที่ดูแลของคุณแม่ค่ะมีอะไรนะคะเนาะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคือเจอว่าติดเชื้ออันดับแรกคือ รีบแจ้งหน่วยงานนะคะที่สามารถ ให้การดูแลคุณแม่ได้นะคะเนาะโอเคไหมแต่ว่าในส่วนของปทุมธานีนะคะแทบจะทุกโรงพยาบาลที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะแล้วก็รพสตนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เข้าสู่ระบบในส่วนของการเจอแจกจบก็คือจะทำให้ประชาชนนะคะที่ตรวจพบเชื้อเนาะได้รับแล้วก็เข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะแม่แล้วเวลาที่เด็กติดเชื้อโควิดจะมีอาการอย่างไร ในส่วนของตรงนี้นะคะคือจะต้องบอกว่าเวลาเด็กติดเชื้อโควิดเนาะมีตั้งแต่ไม่มีอาการอะไรเลยดูไม่ออกเลยแม้ว่าติดกับอาการเล็กน้อยก็แยกไม่ออกอีกสรุปคือโควิดหรือไข้หวัดนะคะเนาะเพราะว่าเด็กบางคนก็แบบเอ้ยเป็นหวัดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับอาการที่แบบรุนแรงเพราะฉะนั้นคือเด็กอะสามารถที่แบบติดเชื้อมีทั้งไม่มีอาการมีอาการเล็กน้อยอ้าวแม่แล้วถ้ามีอาการเล็กน้อยจะมีอาการอะไรบ้างนะคะก็อย่างที่บอกเลยบางคนมีไข้ไข้ก็อาจจะเป็นไข้ต่ำๆหรือบางคนก็อาจจะเป็นไข้แบบสูงหรือบางคนอะมาด้วยแบบไข้สูงและชักได้นึกออกไหมคะคือเพื่อนแม่โบค่ะที่เป็นพยาบาลอยู่ที่ ธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะที่เป็นหอผู้ป่วยกุมาร เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเด็กๆเนี่ยเวลาที่แบบติดเชื้อโควิดมาเนี่ยเด็กชอบแบบมาด้วยแบบไข้สูงแล้วก็ชักแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่จะเจอได้เลยนะก็คือไข้นะคะเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไข้ก็มีตั้งแต่ไข้ต่ำๆไข้กลางๆไข้สูงอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็จะมีอาการคือแบบไอนะคะมีไอมีน้ำมูกนะคะหรือว่าบางคนค่ะมีอาการคือแบบอาเจียนบางคนมีอาการท้องเสียนะคะเนาะคือเหล่านี้ค่ะคืออาจจะอาการที่อาจจะเจอได้หรืออันนี้คือเป็นอาการแบบระดับกลางๆนึกออกไหมแต่ถ้าสมมติเป็นอาการที่แบบรุนแรงรุนแรงจะฟ้องออกมาแบบไหนรุนแรงก็คือแบบอุ้ยหายใจเหนื่อยหอบไอนะคะปากซีดเขียวม่วงนะคะหายใจแบบปีกจมูกบานอกบุ๋มนะคะเนาะแล้วก็แบบไอเยอะมากนะคะจนถึงขั้นที่แบบว่าเชื้อลงปอดอะไรเงี้ยคือแบบหอบเหนื่อยไปเลยนะคะหรือว่าแบบชักไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบอาการเยอะในกรณีแบบนี้ก็คือจะต้องพิจารณานะคะคุณหมอก็จะรับเอาไว้นะคะในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นคืออันดับแรกเมื่อเจอว่าติดเชื้อนะคะรีบแจ้งนะคะสถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะเพื่อที่เราจะได้ให้ลูกเรานะคะเข้าไปรักษานะคะเพื่อที่ให้คุณหมอประเมินว่าเอ๊ะคือณตอนนี้คือไม่ใช่ว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลทุกคนนึกออกไหมถ้าอาการมีเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็อาการเป็นแบบระดับที่ สามารถที่จะแบบกักตัวที่บ้านได้นะคะแล้วก็ให้บุคลากรติดตามอาการเขาก็จะให้คุณแม่ค่ะดูแลลูกอยู่ที่บ้านนะคะโอเคไหมทีนี้แล้วเราจะดูแลลูกอย่างไรนะคะอย่างที่แม่โบบอกคือถ้ารุนแรงถ้าในขณะที่รุนแรงหายใจเหนื่อยหอบเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือจะต้องไปที่โรงพยาบาลจะต้องให้คุณหมอนะคะติดตามอาการเด็กอย่างใกล้ชิดนะคะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอาการที่ไม่มีอาการเลยหรือเป็นเล็กน้อยนะคะเนาะในกรณีนี้สามารถที่จะเข้าสู่ระบบนะคะการติดตามอาการนะคะที่บ้านได้นะคะเนาะโอเคไหมทีนี้แล้วเวลาที่อยู่ที่บ้านนะแม่โดยทั่วไปเนาะนะตอนนี้คือเราก็จะใช้ระยะเวลาในการกักตัวผู้ป่วยโควิด10 วันนะคะเนาะแล้วเราอ่ะจะดูแลลูกได้อย่างไร อันดับแรกนะคะคุณแม่จะต้องรู้ก่อนว่าถ้าลูกคุณแม่มีอาการเพียงแค่เล็กน้อยและคุณหมอประเมินอาการแล้วว่าอ่ะโอเคเด็กสามารถที่จะอยู่ที่บ้านได้นะคะเนาะเขาก็จะให้ลูกของเรานะคะกักตัวอยู่ที่บ้านแต่คุณแม่เองอะค่ะก็คือจะต้องมีการเตรียมการด้วยนะคะเนาะในส่วนของการเตรียมการแม่โบก็แนะนำว่าคุณแม่ควรที่จะมีอุปกรณ์เพื่อที่เอาไว้ใช้นะคะดูแลลูกหรือว่าประเมินอาการลูกนะคะสิ่งที่ควรจะมีคือออกซิเจนหนีบปลายนิ้วนะคะเนาะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นของผู้ใหญ่เวลาที่มันหนีบเด็กอะค่ะมันก็อาจจะมีค่าที่อาจจะไม่ได้แบบ เป๊ะๆเที่ยงตรงแต่ว่ามันมีไว้ก็อุ่นใจเวลาที่เราแบบว่ารู้สึกว่าลูกว่าเอ๊ะออกซิเจนต่ำหรือเปล่าเราหนีบนะคะเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะออกซิเจนร่วงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเนาะแต่หากสมมุติว่าเราเข้าระบบนะคะ Home Isolation ก็คือแบบกักตัวที่บ้านอะไรเงี้ยนะคะเนาะโรงพยาบาลก็จะมีการแบบจัดจ่ายอุปกรณ์ตรงนี้ให้เราแต่ถ้าไม่มีก็แนะนำว่าซื้อไว้ก็ดีนะคะเนาะสองคือปรอทวัดไข้นะคะเนาะคุณแม่ควรที่จะมีปรอทวัดไข้เพื่อที่จะได้ติดตามดูว่าลูกเนี่ยไข้ขนาดไหนอย่างที่บอกถ้ามันไข้สูงมากมันมีโอกาสที่จะกระตุ้นนะคะทำให้ชักได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เด็กชักก็อันตรายอีกนะคะเนาะ แล้วก็มือถือสำคัญนะคะคุณแม่จะต้องมีอุปกรณ์นะคะมือถือเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็คืออย่างที่บอกคือเอาไว้นะในส่วนของการที่ ติดต่อกับหน่วยงานนะคะที่ติดตามอาการลูกนะเพราะว่าบางหน่วยงานนะคะอย่างแม่โบเองเวลาที่แบบดูแลคนไข้ Home Isolation ก็จะมีการแบบให้คนไข้วัดออกซิเจนวัดไข้นะคะส่งมาให้เราดูว่าเอ๊ะวันนี้เป็นอย่างไรอาการเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยติดตามอาการเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกับ2คือเอาไว้ถ่ายวิดีโอเราเน้นว่าให้ถ่ายวิดีโอเวลาที่คุณแม่ค่ะเจอว่าลูกมีอาการอะไรใดๆถอดเสื้อผ้าลูกออกเฮ้ยหมอแบบเนี้ยลูกแบบหายใจเหนื่อยหรือเปล่าเอ้ยอกบุ๋มนะคะดูอาการลูกกระสับกระส่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะก็จะเอื้อนะทำให้คุณหมอเวลาแบบเจอเด็กโอเคเด็กคนนี้แบบอาการเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะโอเคไหมอ่ะนอกจากในส่วนของอุปกรณ์นะคะสิ่งที่คุณแม่จะต้องมีคือยาแต่โดยทั่วไปเวลาที่เราค่ะไปติดต่อสถานพยาบาลเราก็จะได้ยามาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคุณแม่บางคนนะคะเวลาที่แบบเราแจ้งสถานพยาบาลไปนะคะแต่ยังไม่ได้แบบสถานพยาบาลยังไม่ได้แบบนัดให้ไปรับยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแนะนำคุณแม่ว่าควรมียาเหล่านี้ติดบ้านไว้นะคะเพื่อที่เวลาที่ลูกมีนะคะจะได้ช่วยเหลือลูกนะคะหรือว่าดูแลลูกเบื้องต้นก่อนอย่างที่บอกคือยาลดไข้คุณแม่ควรที่จะมียาลดไข้ติดบ้านไว้เวลาที่คุณแม่วัดไข้นะคะเจอว่าลูกมีไข้นะคะก็สามารถที่จะป้อนยาพาราให้ลูกกินไข้ก็จะแบ่งออกเป็นแบบไข้ต่ำๆนะคะไข้สูงไข้สูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไข้ต่ำๆก็คือวัดปุ๊บนะคะ 37.5 องศาเซลเซียสอันนี้คือตีว่ามีไข้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบ38 องศาเซลเซียสนะคะก็คือไข้สูงมานิดนึงนะคะอาจจะต้องมีการพิจารณากินยาแล้วก็เช็ดตัวลดไข้ร่วมด้วยนะคะถ้าสมมติว่าโอ้ยไข้39เลยเนี่ยอันนี้คือแบบไม่โอเคถ้าสมมติว่าไข้สูงอยู่นานแล้วเป็นเกินกว่า1วันอันนี้ไม่รอแล้วนะคะเนาะถ้าสมมติว่าอยู่ที่บ้านก็อาจจะต้องมีการแจ้งเจ้าที่ไปว่าไข้สูงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ถ้าลูกมีไข้เน้นย้ำก่อนที่ยากว่าที่ยามันจะออกฤทธิ์นะคะมันใช้เวลานานเน้นย้ำให้คุณแม่ค่ะเช็ดตัวบ่อยๆนะคะหลักของการเช็ดตัวคุณแม่ควรที่จะแบบมีกระมังแล้วก็มีผ้า 3-4 ผืนเอาไว้เลยนะคะผ้าผืนเล็กๆเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะการที่เราเช็ดตัวมันจะทำให้อุณหภูมิความร้อนของร่างกายมันถูกปล่อยออกไปนะคะจะทำให้น้องค่ะไข้ลดลงถามว่าต้องบ่อยแค่ไหนต้องบอกเลยว่าก็สามารถเช็ดได้ทุกครั้งที่แบบเรารู้สึกว่าลูกมีไข้นะคะใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดนะคะย้อนรูขุมขนถ้าเป็นหัวก็เช็ดลงมานะคะพักไว้ตรงคอถ้าเป็นแขนก็เช็ดขึ้นมาพักไว้รักแร้ถ้าเป็นขาก็เช็ดขึ้นมาพักไว้ที่ซอกคอซอกรักแร้ซอกขาหนีบนะคะเช็ดจนแบบว่าสัมผัสดูว่าลูกค่ะอุณหภูมิเย็นลงนะคะถึงค่อยหยุดเช็ดนะคะใช้ระยะเวลาในการเช็ด 10-15 นาทีสามารถเช็ดซ้ำได้บ่อยครั้งโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือพาราร่วมกับเช็ดตัวลดไข้นะคะเนาะนอกจากนี้คือยาแก้ไอเพราะว่าโดยทั่วไปเด็กก็จะแบบมีอาการคือไม่สุขสบายไอเยอะเสมหะนะคะก็แนะนำว่า ควรที่จะมียาแก้ไอละลายเสมหะติดบ้านไว้นะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของยาลดน้ำมูกนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะยาลดน้ำมูกควรมีนะคะแล้วก็น้ำเกลือนะคะใช้ในการหยดจมูกยิ่งถ้าสมมุติว่าเป็นเบบีเลยแบบ2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยค่ะเวลาติดน้ำมูกก็จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้น้ำเกลือนะคะหยดจมูกหรือว่าลูกยางแดงนะคะเอาไว้เวลาที่แบบน้ำมูกเฟื้อยก็ดูดลูกยางแดงให้ลูกอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็จะพอช่วยได้นะคะแล้วก็อาเจียนนะคะเด็กบางคนคืออย่างที่บอกบางคนก็อาเจียนถ่ายเหลวในกรณีนี้ก็อาจจะต้องแบบซื้อผงเกลือแร่นะคะติดบ้านไว้นะคะเวลาที่ลูกมีอาการอาเจียนถ่ายเหลวก็ชงนะคะผงเกลือแร่ให้ลูกกินแต่ถ้าลูกสามารถที่จะกินนมแม่ได้ก็เน้นให้กินนมแม่เยอะๆนะคะโอเคไหมส่วนปริมาณยาต้องบอกว่าเด็กโดยทั่วไปเนี่ยเราจะพิจารณาจ่ายยาตามหนักตัวเพราะฉะนั้นคือให้ซื้อกับคุณเภสัชนะคะหรือว่าพิจารณา ตามที่คุณเภสัชหรือว่าคุณหมอจ่ายยาให้อะไรแบบนี้นะคะโอเคไหมอ่ะแล้วถ้า